จะมา แนะนำวิธีการจ่ายเงินประกันสังคมมาตรา 40 ผ่านแอป ช้อปจีนิกซ์ นะคะ เข้าไปที่แอป ช้อปจีนิกซ์ ค่ะ แล้วก็เลือกไปที่รูปบ้าน แล้วก็เลื่อนมาที่ Shopee ค่ะ อ่านเงื่อนไข แล้วก็กด Continue to App เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วก็ไปที่จ่ายบิลเติมเงินเกมดูหนัง หลังจากนั้นเราก็มาที่บิลประกันและประกันสังคม แล้วก็เลือกประกันสังคมมาตรา 40 กรอกบัตรประชาชนไป เลขบัตรประชาชน กรอกเสร็จแล้วก็ตรวจสอบบิล ยอด 42 บาทนะคะ กดดำเนินการ โอเค